สวัสดีผู้ฟังทุกคนจากช่องอยากบอกจังโว๊ย ช่องที่ตั้งใจหยิบเรื่องราวน่ารู้จากประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ผู้ฟังจำนวนมากอาจคุ้นเคยกับการแปรงฟันทุกเช้าเย็น ราวกับเป็นกิจวัตรพื้นฐาน แต่ถ้าย้อนกลับไปนับหมื่นปี เมื่อยังไม่มีแปรงสีฟัน พลาสติก ยาสีฟัน และความรู้ด้านทันตกรรมเหมือนปัจจุบัน คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นว่า มนุษย์สมัยก่อนรู้ได้อย่างไรว่าต้องทำความสะอาดฟัน ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เผ่าพันธุ์มนุษย์เริ่มตระหนักว่าฟันไม่ใช่อวัยวะที่ถูกละเลยได้ และความเจ็บปวดในช่องปากเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในปากของตนเอง ก่อนเข้าสู่รายละเอียดทั้งหมด ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งของช่องอยากบอกจังโว๊ย เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจที่พวกเราจะนำมาเล่าให้ฟังต่อในทุกสัปดาห์ ประวัติของการดูแลฟันมีรากฐานเก่าแก่กว่าที่หลายคนคาด นักโบราณคดีพบหลักฐานบนโครงกระดูกมนุษย์จากยุคหินตอนกลาง ซึ่งเผยให้เห็นเงื่อนงำสำคัญ ร่องรอยสึกบนผิวฟันที่เป็นลักษณะเส้นขีดเล็กละเอียด ไม่ได้เกิดจากการเคี้ยวอาหารเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากวัตถุบางอย่างที่มีส่วนช่วยขัดหรือถูฟันอย่างสม่ำเสมอ การมีอยู่ของร่องรอยเหล่านี้ทำให้นักวิจัยตั้งข้อสันนิษฐานว่า มนุษย์เริ่มพยายามทำความสะอาดฟันตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีการบันทึกใดๆทั้งสิ้น แนวคิดนี้สอดคล้องกับหลักฐานจากโพรงฟันที่พบคราบหินปูนสะสมในระดับต่างๆ รวมถึงร่องรอยการอักเสบ ซึ่งบ่งบอกว่าความเจ็บปวดในช่องปากเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องเผชิญมานานแล้ว และการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เขาเริ่มค้นหาวิธีลดปัญหาเหล่านี้ เมื่อตรวจสอบหินปูนและเศษอาหารที่ติดอยู่ในฟันของมนุษย์โบราณ นักวิทยาศาสตร์พบพืชเส้นใหญ่ เศษรากไม้ และผงแร่ที่ไม่ได้สัมพันธ์กับอาหารหลักของพวกเขา สิ่งเหล่านี้น่าจะเกิดจากกิจกรรมบางอย่างในช่องปาก เช่น การเคี้ยวกิ่งไม้หรือรากไม้บางชนิด เพื่อทำให้ฟันสะอาดขึ้น การเคี้ยวอาจเริ่มต้นจากการทดลองด้วยสัญชาตญาณ ไม่ได้มีเหตุผลเชิงวิทยาศาสตร์รองรับในยุคแรก แต่เพราะผลลัพธ์ทำให้อาการปวดหรือกลิ่นปากลดลง กระบวนการนี้จึงถูกทำซ้ำจนกลายเป็นวิธีหนึ่ง ที่ชุมชนต่างๆ ใช้กันโดยไม่ได้มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร การสืบต่อพฤติกรรมดังกล่าวจากรุ่นสู่รุ่นทำให้เกิดความรู้กึ่งประเพณี ซึ่งสังคมหนึ่งอาจใช้กิ่งไม้เปราะ อีกสังคมหนึ่งอาจใช้รากพืชที่มีกลิ่นหอม แต่ทั้งหมดต่างมีเป้าหมายเดียวกัน คือบรรเทาความระคายเคืองภายในปาก สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อมีการค้นพบกิ่งไม้ที่ปลายแตกเป็นเส้นฝอยคล้ายขนแปรง ในพื้นที่โบราณคดีหลายแห่ง ทั้งในแอฟริกา ตะวันออกกลางและเอเชีย นักวิจัยพบว่ามันไม่ใช่กิ่งไม้ธรรมดา แต่เป็นกิ่งไม้ชนิดที่เมื่อนำมาเคี้ยว ปลายจะนุ่มและแตกตัวเป็นเส้นเล็กๆ ที่สามารถใช้ขัดผิวฟันได้ดี นอกจากนี้พืชบางชนิด เช่นซาวาดอร์เพอร์ซิกา ยังมีฤทธิ์ทางเคมีช่วยฆ่าเชื้อและลดการอักเสบโดยธรรมชาติ แม้มนุษย์ยุคนั้นจะไม่เข้าใจสารประกอบเหล่านี้ในระดับโมเลกุล แต่พวกเขารู้จากประสบการณ์ว่ากิ่งไม้บางชนิดทำให้ช่องปากรู้สึกดีขึ้น และลดอาการฟันมากกว่าชนิดอื่น จึงเริ่มเกิดการเลือกใช้วัสดุที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าไปโดยอัตโนมัติ ประวัติทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่า มนุษย์ไม่ได้เริ่มต้นการทำความสะอาดฟันจากความรู้ล่วงหน้า แต่เริ่มจากสัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอด การสังเกต และการลองผิดลองถูกในทุกยุคสมัย ความเจ็บปวดเป็นครู การสังเกตเป็นเครื่องมือ และประสบการณ์คือพื้นฐานสำคัญที่ค่อยๆ ก่อรูปแนวคิด เรื่องการดูแลสุขภาพช่องปาก ซึ่งจะถูกพัฒนาไปอย่างซับซ้อนขึ้นในยุคต่อๆมา ทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดตั้งต้นของเรื่องราวยาวไกล ที่ทำให้มนุษย์ก้าวมาสู่ยุคที่การแปรงฟันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อการใช้กิ่งไม้ช่วยลดอาการปวดฟัน เริ่มกลายเป็นพฤติกรรมที่แพร่หลายในหมู่มนุษย์ยุคแรก ความเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากก็ค่อยๆ ขยับขยายไปตามกระบวนการเรียนรู้ของสังคมในแต่ละภูมิภาค นักมนุษยวิทยาพบว่า ชุมชนโบราณจำนวนมากไม่ได้หยุดเพียงการเคี้ยวกิ่งไม้ แต่เริ่มสังเกตว่าวัสดุบางอย่างที่อยู่รอบตัว สามารถช่วยให้ฟันสะอาดขึ้นได้ดีกว่าเดิม เมื่อมนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานและใช้ไฟเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน การค้นพบที่สำคัญอีกอย่างก็ปรากฏขึ้น นั่นคือเถ้าไฟและผงถ่านจากกองไฟที่พวกเขาใช้ประกอบอาหาร เถ้าละเอียดเหล่านี้มีเนื้อสัมผัสที่สามารถขัดคราบแข็งบนฟันได้ดี และมนุษย์หลายกลุ่มก็เริ่มทดลองใช้มันโดยไม่ได้ตั้งใจ เช่น อาจใช้มือปัดเศษอาหารในปากและพบว่าผิวฟันลื่นขึ้น หรือพบว่ากลิ่นปากลดลงหลังได้สัมผัสกับผงถ่าน การรับรู้แบบนี้แม้จะเรียบง่าย แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์กำลังพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับการดูแลฟันจากสิ่งที่พบเจอในชีวิตประจำวันอย่างเป็นธรรมชาติ หลักฐานจากยุคหินใหม่ยังพบเครื่องมือคล้ายแท่งไม้ทุบ ปลายแหลม หรือกระดูกเล็กๆ ที่มีร่องรอยการใช้งาน ซึ่งคาดว่าเป็นอุปกรณ์แคะฟัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องมือจำเป็นต่อการล่าสัตว์หรือเตรียมอาหาร แต่ดูเหมือนถูกสร้างขึ้นโดยเฉพาะเพื่อใช้กำจัดเศษตกค้างในช่องปาก นักโบราณคดีจึงสันนิษฐานว่า มนุษย์เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการกำจัดเศษอาหารที่ติดฟัน เพราะพวกเขาเห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนว่า เมื่อปล่อยไว้ฟันจะผุเร็วขึ้น ปวดง่ายขึ้น และบางครั้งการอักเสบในปากอาจลุกลามจนเป็นอันตรายต่อชีวิต ความรู้เหล่านี้แม้จะไม่มีการเขียนบันทึกไว้ แต่ก็แพร่กระจายผ่านการสังเกตจากผู้อาวุโส หรือสมาชิกในเผ่าที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ซึ่งทำให้แนวคิดเรื่องการดูแลฟัน เริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ ในหลายภูมิภาค การใช้สมุนไพรเริ่มมีบทบาทมากขึ้น พืชบางชนิดมีกลิ่นหอม ช่วยลดกลิ่นปาก และบางชนิดมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโดยไม่รู้ตัว เผ่าต่างๆ จึงเริ่มทดลองใช้ใบไม้ เปลือกไม้ หรือรากพืชบดผสมกับเถ้าถ่าน เพื่อทำเป็นผงถูฟันแบบดั้งเดิม แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานบ่งชี้ชัดเจนว่า พวกเขาเข้าใจคุณสมบัติทางเคมีของพืชเหล่านั้น แต่ร่องรอยการใช้งานบ่อยครั้ง และรอยสึกบนฟันที่สอดคล้องกันในหลายพื้นที่ทำให้เห็นว่ามนุษย์เริ่มมีระบบคิดที่ซับซ้อนขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพช่องปาก ไม่ใช่แค่ลดอาการเจ็บปวด แต่เพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตด้วย สิ่งเหล่านี้สะท้อนผ่านหลักฐานที่พบในแหล่งโบราณคดียุคแรกของชุมชนเกษตรกรรม ที่เริ่มผสมผงดินละเอียด และพืชสมุนไพรเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสูตรทำความสะอาดฟันของแต่ละพื้นที่ เมื่อมนุษย์พัฒนาการตั้งถิ่นฐาน ชุมชนเริ่มใหญ่ขึ้นและมีวิถีชีวิตที่หลากหลายกว่าเดิม ความรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาดฟันจึงไม่ได้จำกัดอยู่เพียงภายในครอบครัว แต่แพร่ไปในรูปแบบประเพณี เครื่องมือดูแลฟันที่พบจากหลายพื้นที่ ยังบ่งบอกถึงระดับการปรับตัวของแต่ละภูมิภาคต่อทรัพยากรที่มี เช่น บางสังคมใช้กระดูกสัตว์ขัดฟัน ในขณะที่บางสังคมใช้เมล็ดพืชหรือดินขัดฟันที่มีเนื้อสัมผัสหยาบ เพื่อขจัดคราบ ความหลากหลายเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า มนุษย์กำลังทดลองอย่างต่อเนื่อง เพื่อค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการดูแลฟันของพวกเขาในแต่ละสภาพแวดล้อม ปัจจัยสำคัญที่ทำให้มนุษย์ยิ่งให้ความสำคัญกับการดูแลฟัน คือการเปลี่ยนแปลงของอาหาร เมื่อเริ่มเข้าสู่สังคมเกษตรกรรม อาหารมีแป้งมากขึ้น ฟันผุก็เกิดบ่อยกว่าเดิม นักวิจัยพบหลักฐานว่า หินปูนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในประชากรช่วงนี้ ซึ่งสะท้อนว่ามนุษย์เริ่มตระหนักถึงปัญหาใหม่ที่ไม่เคยเผชิญมาก่อน และต้องหาวิธีรับมือเพิ่มเติม ความรู้เชิงสัญชาตญาณว่าอาหารบางอย่างทำให้ฟันเสียหาย จึงเป็นอีกจุดเริ่มต้นที่ทำให้แนวคิดเรื่องการทำความสะอาดฟัน ยิ่งมีความจำเป็นมากขึ้นในชีวิตประจำวันของผู้คนยุคนั้น เมื่อสังคมมนุษย์ก้าวเข้าสู่ยุคที่เริ่มมีโครงสร้างทางสังคมชัดเจนขึ้น ความรู้เกี่ยวกับการดูแลฟันก็เริ่มถูกยกระดับจากเพียงการทดลองในชีวิตประจำวัน ไปสู่สิ่งที่ใกล้เคียงกับภูมิปัญญาทางการแพทย์แบบดั้งเดิม หลักฐานจากอารยธรรมโบราณหลายแห่ง เผยให้เห็นว่า มนุษย์เริ่มมีการเลือกใช้วัสดุเฉพาะชนิดสำหรับทำความสะอาดฟันมิใช่เพียงเพราะหาได้ง่าย แต่เพราะรู้ว่ามีคุณสมบัติที่ช่วยลดกลิ่นปากหรือฆ่าเชื้อได้จริง ตัวอย่างที่โดดเด่นคือ สูตรผงถูฟันจากอียิปต์โบราณ ซึ่งผสมผสานผงเถ้า เปลือกไข่บด และสมุนไพรหอมบางชนิด แม้จะไม่มีการอธิบายด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ แต่สูตรเหล่านี้สะท้อนการสั่งสมความรู้ที่ผ่านการทดสอบมาแล้วหลายชั่วอายุคนว่าอะไรใช้ได้ผลและอะไรไม่เหมาะกับช่องปากมนุษย์ ในอารยธรรมเมโสโปเตเมียและอินเดียโบราณ นักวิจัยพบตำราเชิงแพทย์เบื้องต้น ซึ่งกล่าวถึงปัญหาฟันผุและลมหายใจเหม็น โดยชุมชนเหล่านี้เชื่อมโยงสุขภาพช่องปากเข้ากับคุณภาพชีวิต และความสามารถในการสื่อสารกับผู้อื่น จึงมีการพัฒนาเทคนิคการดูแลฟันที่ซับซ้อนกว่าเดิม เช่น การใช้ผงสมุนไพรผสมกับน้ำมัน หรือการถูฟันด้วยก้านพืชที่มีฤทธิ์ฝาด ทั้งหมดนี้สะท้อนว่ามนุษย์ไม่ได้มองสุขภาพฟันเป็นเพียงสิ่งที่ต้องจัดการเมื่อเจ็บปวด แต่เริ่มมองว่าการดูแลฟันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความสามารถในการอยู่ร่วมกันในสังคม หลักฐานที่น่าศึกษาอีกประการหนึ่งคือ การพัฒนาของไม้แปรงฟันแบบธรรมชาติ หรือสิ่งที่ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อ miswak ซึ่งถูกใช้ในตะวันออกกลางและบางส่วนของแอฟริกาเป็นเวลาหลายพันปี การเลือกใช้กิ่งไม้ชนิดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่จากการสังเกตคุณสมบัติของพืชที่ช่วยลดการอักเสบ และทำให้ฟันสะอาดขึ้นได้ชัดเจน เมื่อมีการเคี้ยวจนปลายแตกเป็นเส้นฝอย กิ่งไม้จะทำหน้าที่เหมือนแปรงฟันชั้นดี ที่ป้องกันฟันผุได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าวัสดุอื่นหลายชนิด การใช้miswakอย่างกว้างขวาง จึงกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความรู้ด้านทันตสุขภาพของมนุษย์ในอดีต และยังถูกใช้ในหลายสังคมจนถึงปัจจุบัน เมื่อวัฒนธรรมเริ่มมีการแลกเปลี่ยนความรู้ผ่านการค้าและการเดินทาง แนวคิดเกี่ยวกับการดูแลฟันก็ถูกส่งต่อระหว่างอารยธรรม เช่น อิทธิพลของเทคนิคการขัดฟันจากเอเชียใต้ แพร่ไปยังเอเชียตะวันออก ขณะที่สูตรผงถูฟันจากตะวันออกกลาง ก็เดินทางไปยังแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ความรู้ที่แลกเปลี่ยนกันนี้ช่วยให้แต่ละภูมิภาคปรับปรุงวิธีการดูแลฟันให้ดีขึ้น โดยเลือกใช้สิ่งที่เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศ และทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ของตนเอง ส่งผลให้รูปแบบการทำความสะอาดฟันหลากหลายขึ้นตามบริบทของสังคมแต่ละแห่ง ประเด็นที่ทำให้นักวิจัยสนใจเป็นพิเศษคือ การพบเครื่องมือคล้ายแปรงหรือแท่งไม้ที่ถูกแต่งปลายอย่างตั้งใจในหลายพื้นที่ที่ห่างไกลกันมาก ซึ่งชี้ให้เห็นว่ามนุษย์พัฒนาเทคนิคการดูแลฟันขึ้นเองโดยอิสระ ไม่ได้เกิดจากการรับความรู้จากที่เดียว การพัฒนาแบบคู่ขนานนี้สะท้อนความจริงพื้นฐานว่า ความเจ็บปวดจากฟันผุเป็นประสบการณ์สากลที่เกิดขึ้นกับทุกชุมชน และทุกสังคมต่างก็มุ่งหาวิธีลดปัญหานั้นด้วยวิธีที่ดีที่สุด เท่าที่สภาพแวดล้อมของพวกเขาจะเอื้ออำนวย เมื่อสังคมเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้น การดูแลฟันยังเกี่ยวข้องกับบทบาททางสังคมและภาพลักษณ์ส่วนบุคคล ในบางวัฒนธรรม การมีฟันสวยหรือกลิ่นปากดี ถือเป็นสัญลักษณ์ของความมีวินัยและความเป็นผู้ดี นักโบราณคดีพบหลักฐานว่า ชนชั้นสูงบางกลุ่ม มีการใช้ผงถูฟันสูตรเฉพาะ รวมทั้งเครื่องมือที่ทำจากวัสดุคุณภาพสูง เช่น โลหะ หรือกระดูกที่ตกแต่งอย่างประณีต สิ่งเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าการดูแลฟันเริ่มขยายบทบาทจากความจำเป็นทางสุขภาพ ไปสู่การสะท้อนสถานะทางสังคมในระดับหนึ่งด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่าเมื่อวัฒนธรรมพัฒนา ความรู้เกี่ยวกับการดูแลฟันก็เติบโตและหลากหลายขึ้นไปด้วย การดูแลสุขภาพช่องปาก ซึ่งเริ่มจากสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ได้กลายเป็นองค์ประกอบสำคัญในวิถีชีวิตของผู้คนจำนวนมาก และเริ่มถูกมองในเชิงหลักการมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นพื้นฐานของวิธีการทำความสะอาดฟันในยุคโบราณช่วงต่อไป
เมื่ออารยธรรมเริ่มพัฒนาแนวคิดเชิงแพทย์และเอกสารบันทึกอย่างเป็นระบบ แนวทางการดูแลฟันก็เข้าสู่ยุคที่มีหลักฐานชัดเจนมากขึ้น หลายพื้นที่ทั่วโลกเริ่มผลิตตำราที่กล่าวถึงสุขภาพช่องปากโดยเฉพาะ ทั้งการป้องกันและการรักษา ซึ่งสะท้อนว่ามนุษย์เริ่มมองฟันเป็นอวัยวะสำคัญที่ต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ปล่อยให้เกิดปัญหาแล้วค่อยจัดการ จากงานศึกษาทางโบราณคดีพบว่า ชาวอียิปต์โบราณเป็นหนึ่งในผู้ที่มีวิธีดูแลฟันอย่างเป็นระบบที่สุด พวกเขาสร้างสูตรผงถูฟันจากส่วนผสมหลายชนิด เช่น ผงหินพัมมิส เปลือกไข่บด เถ้าไม้ และสมุนไพรบางประเภท ส่วนผสมเหล่านี้มีฤทธิ์ขัดและลดกลิ่นปากได้จริง เมื่อตรวจสอบด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบัน ทำให้ชัดเจนว่าการดูแลฟันในยุคโบราณไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อ แต่เป็นความรู้ที่เกิดจากการสังเกตและสะสมประสบการณ์อย่างยาวนาน ในขณะเดียวกัน หลักฐานจากกรีกและโรมันโบราณ แสดงให้เห็นว่าผู้คนในสังคมเหล่านั้นให้ความสำคัญกับสุขภาพช่องปากในเชิงสังคมอีกด้วย โดยงานเขียนของแพทย์ยุคโบราณอย่างฮิปโปเครติส และแพทย์ชาวโรมันบางคน กล่าวถึงการทำน้ำยาบ้วนปาก การใช้เศษผ้าเช็ดฟัน หรือการผสมสมุนไพรเข้ากับผงขัด เพื่อทำให้ฟันแข็งแรงขึ้น แม้สูตรบางอย่างจะดูแปลกเมื่อมองจากมาตรฐานปัจจุบัน แต่ก็ช่วยให้เห็นว่ามนุษย์พยายามพัฒนาวิธีดูแลฟันให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้เป็นอีกหลักฐานของการก่อรูปแนวคิดว่า การรักษาความสะอาดในช่องปาก เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพโดยรวมของมนุษย์ในยุคโบราณ เมื่อมองไปยังฝั่งเอเชีย แนวคิดการดูแลฟันก็เติบโตอย่างชัดเจนในอารยธรรมจีนและอินเดียโบราณ จีนมีบันทึกหลายฉบับที่กล่าวถึงการใช้สมุนไพรหอม เปลือกไม้ และเกลือในการทำความสะอาดฟัน รวมถึงการใช้น้ำสมุนไพรบ้วนปาก เพื่อป้องกันอาการอักเสบ ขณะที่คัมภีร์อายุรเวทของอินเดีย กล่าวถึงการใช้ก้านพืชบางชนิดที่มีรสฝาด ช่วยทำให้เหงือกแข็งแรง และแนะนำให้ทำความสะอาดฟันตั้งแต่ตื่นนอน ซึ่งเป็นวิธีคิดที่ใกล้เคียงกับการแปรงฟันในปัจจุบันอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว แนวทางเหล่านี้ถูกถ่ายทอดผ่านการสอนในครอบครัวและตำราแพทย์ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละภูมิภาค ขณะเดียวกันก็พบว่าการรักษาฟันผุและฟันเสียในช่วงนี้ เริ่มปรากฏให้เห็นเป็นครั้งแรก เช่นการขุดเนื้อฟันผุออกด้วยเครื่องมือโลหะบางชนิด ซึ่งเป็นเทคนิคที่เกิดขึ้นก่อนยุคทันตแพทย์สมัยใหม่หลายพันปี แม้จะเป็นเพียงการขูดหรือเปิดโพรงเพื่อบรรเทาอาการปวด แต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการรักษาปัญหาฟันแบบมีหลักการ ที่พัฒนาขึ้นตามความรู้และเทคโนโลยีของยุคสมัยนั้น สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ การพบเครื่องมือคล้ายแปรงฟันจริง ๆ ในบางพื้นที่ เช่นแปรงที่มีด้ามไม้ และส่วนปลายเป็นขนสัตว์หรือเส้นใยธรรมชาติ แม้จะยังไม่ได้แพร่หลายเท่ากิ่งไม้เคี้ยวแบบดั้งเดิม แต่ก็เป็นหลักฐานว่ามนุษย์เริ่มพยายามสร้างเครื่องมือที่ทำหน้าที่เฉพาะในการทำความสะอาดฟันมากขึ้นแล้ว การมีอยู่ของเครื่องมือเหล่านี้ บ่งบอกว่าแนวคิดการดูแลฟันเริ่มเป็นรูปธรรม และมีความตั้งใจพัฒนาวิธีที่มีประสิทธิภาพกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้เป็นอีกหลักฐานของการก่อรูปแนวคิดว่า การรักษาความสะอาดในช่องปาก เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพโดยรวมของมนุษย์ในยุคโบราณ มนุษย์จึงไม่ได้ดูแลฟันเพียงเพราะต้องการเลี่ยงความเจ็บปวด แต่เพื่อให้ตัวเองดูดี มีกลิ่นปากที่น่าพูดคุยกับผู้อื่น และสะท้อนความเอาใจใส่ต่อสุขภาพของตนเองมากขึ้น สภาพแวดล้อมทางสังคมที่ซับซ้อนขึ้นทำให้การดูแลฟันมีความหมายมากกว่าความจำเป็นทางกายภาพ และกลายเป็นส่วนสำคัญในวิถีชีวิตที่ผสมผสานทั้งความรู้ ประเพณี และความคาดหวังทางสังคมที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย
เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายยุคโบราณ และก้าวเข้าสู่ยุคกลาง ภูมิปัญญาเรื่องการดูแลฟันก็เริ่มมีความหลากหลายมากขึ้นตามสภาพสังคมและเทคโนโลยีในแต่ละพื้นที่ แม้องค์ความรู้ด้านการแพทย์โดยรวมในช่วงยุคกลางบางภูมิภาคจะซบเซา แต่ในประเด็นสุขภาพช่องปากกลับมีการพัฒนาบางอย่างที่สำคัญต่อวิวัฒนาการของเครื่องมือทำความสะอาดฟัน ความคิดและความเชื่อเกี่ยวกับฟันผุเชื่อมโยงกับโลกทัศน์ของผู้คน เช่นความเชื่อในยุโรปบางส่วนที่มองว่าอาการฟันปวดเกิดจากหนอนฟัน ซึ่งแม้จะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน แต่ก็ทำให้ผู้คนมองหาวิธีการป้องกันและรักษาที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น การหาเหตุผลว่าฟันผุเกิดจากสิ่งสกปรก หรือเศษอาหารที่ตกค้าง จึงเริ่มแพร่หลายควบคู่กับความเชื่อทางเหนือธรรมชาติ ในช่วงเวลานี้บางวัฒนธรรมเริ่มใช้วัสดุที่มีความละเอียดมากขึ้นในการขัดฟัน เช่นผงเกลือ ดินขาว หรือถ่านบดละเอียด ซึ่งถูกผสมกับสมุนไพรเพื่อเพิ่มความหอมและลดการอักเสบ หลักฐานจากบันทึกของนักเดินทางและตำราแพทย์พื้นบ้านหลายแห่ง ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์ให้ความสำคัญกับลมหายใจมากขึ้น โดยเฉพาะในชุมชนเมืองที่ผู้คนต้องติดต่อสื่อสารอย่างใกล้ชิด การดูแลฟันจึงไม่เพียงเป็นการคงสุขภาพ แต่ยังกลายเป็นส่วนหนึ่งของมารยาทพื้นฐานในการพบปะกับผู้อื่น และยิ่งผลักดันให้ผู้คนหาวิธีทำความสะอาดฟันที่ได้ผลดีกว่าเดิม ในเอเชียตะวันออก การพัฒนาเครื่องมือที่คล้ายแปรงฟันจริง ๆ เริ่มเห็นชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะในจีนที่มีบันทึกการใช้ด้ามไม้ไผ่ติดกับขนสัตว์เป็นหัวแปรง การออกแบบนี้สะท้อนวิธีคิดที่แตกต่างออกไปจากกิ่งไม้เคี้ยว เพราะผู้ใช้สามารถควบคุมแรงกดและทิศทางได้แม่นยำยิ่งขึ้น ทำให้ทำความสะอาดฟันได้ทั่วถึงกว่าเดิม เครื่องมือนี้ถือเป็นต้นแบบสำคัญที่ในเวลาต่อมาจะพัฒนาไปเป็นแปรงสีฟันแบบทันสมัย แม้จะยังไม่แพร่หลายทั่วทุกภูมิภาค แต่ก็นับเป็นหลักฐานสำคัญว่ามนุษย์เริ่มใช้เครื่องมือที่ถูกออกแบบอย่างมีเจตนา เพื่อการดูแลฟันโดยเฉพาะ ในบางพื้นที่ของตะวันออกกลางและแอฟริกา แนวคิดการใช้กิ่งไม้ชนิดพิเศษอย่าง miswak ก็ยังคงได้รับความนิยมสูง และยังถูกมองว่าเป็นวิธีดูแลฟันที่มีคุณค่าทั้งทางสุขภาพและวัฒนธรรม งานวิจัยปัจจุบันชี้ว่ามันช่วยลดเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก และลดคราบฟันได้จริง ซึ่งอธิบายว่าทำไมวิธีนี้จึงคงอยู่มาเป็นพันปีโดยไม่หายไป การที่ผู้คนยังคงใช้วัสดุเดียวกันนานหลายชั่วอายุคน สะท้อนความยั่งยืนทางความรู้ที่ผ่านการพิสูจน์ด้วยประสบการณ์จริง ไม่ใช่เพียงความเชื่อที่ไม่มีเหตุผลรองรับ ในยุโรปยุคกลางตอนปลาย การดูแลฟันเริ่มได้รับความสนใจจากกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ เช่นหมอช่างถอนฟันและช่างดัดฟันพื้นบ้าน เครื่องมือของพวกเขาที่พบในบันทึกและภาพเขียนยุคเก่า แสดงให้เห็นว่าการรักษาฟันเสียและอาการปวดฟัน กลายเป็นอาชีพเฉพาะทางมากขึ้น แม้เครื่องมือจะยังหยาบและการรักษายังเจ็บปวด แต่แนวคิดว่าฟันต้องได้รับการดูแลอย่างถูกต้องก็เริ่มแข็งแรงขึ้น ระบบคิดนี้ช่วยปูพื้นให้สังคมเข้าใจมากขึ้น ว่าการป้องกันปัญหาฟันด้วยการทำความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง
ในขณะเดียวกัน สังคมโลกเริ่มมีการติดต่อกันมากขึ้น ผ่านการค้าและเส้นทางเดินเรือทำให้ความรู้ด้านการดูแลฟันแลกเปลี่ยนกันระหว่างอารยธรรม เทคนิคการใช้ผงขัดจากยุโรปถูกผสมเข้ากับสมุนไพรจากเอเชีย ขณะที่แนวคิดเรื่องแปรงฟันแบบด้ามจับก็เริ่มแพร่กระจายอย่างช้าๆ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมนี้ทำให้แนวทางการดูแลฟันของมนุษย์พัฒนาอย่างรวดเร็วขึ้นในช่วงหลายศตวรรษต่อมา กระบวนการทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนว่าความต้องการดูแลฟันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความเจ็บปวด แต่เพราะมนุษย์เริ่มเข้าใจบทบาทของฟันในชีวิตประจำวันมากขึ้น ทั้งในการกิน การสื่อสาร และการอยู่ร่วมกันในสังคม วิถีชีวิตที่พัฒนาไปพร้อมอารยธรรมทำให้การดูแลฟันกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบสุขภาพและความเป็นระเบียบของมนุษย์ในยุคต่างๆ อย่างชัดเจน
เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ช่วงต้นยุคใหม่ การเปลี่ยนแปลงทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เริ่มส่งผลต่อความเข้าใจเรื่องสุขภาพช่องปากอย่างชัดเจน มนุษย์เริ่มมองฟันในมุมที่ซับซ้อนกว่าเดิม ไม่ได้เป็นเพียงอวัยวะที่ใช้บดเคี้ยวอาหาร แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบร่างกายที่มีความสัมพันธ์กับสุขภาพโดยรวม นักวิทยาศาสตร์เริ่มทดลองศึกษาสาเหตุของฟันผุและโรคเหงือกทำให้เกิดคำอธิบายใหม่ๆ ที่แม้จะยังไม่สมบูรณ์ แต่ก็ช่วยยกระดับความเข้าใจว่า ปัญหาในช่องปากไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม หากเป็นผลสะสมจากคราบอาหาร แบคทีเรีย และปัจจัยสภาพแวดล้อม ซึ่งสามารถควบคุมได้ด้วยการทำความสะอาดอย่างเหมาะสม ความคิดนี้ทำให้การดูแลฟันเริ่มมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับมากขึ้น แทนที่จะอาศัยเพียงประสบการณ์และความเชื่อแบบดั้งเดิม ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด หลักฐานเริ่มชี้ว่า ผู้คนในยุโรปสนใจเครื่องมือทำความสะอาดฟันที่สะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้น แปรงฟันในลักษณะคล้ายปัจจุบันเริ่มถูกผลิตขึ้น โดยใช้ด้ามไม้และขนหมูเป็นเส้นแปรง แม้ขนนั้นจะค่อนข้างแข็งและทำให้เหงือกระคายเคือง แต่ก็ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญ ที่ทำให้การทำความสะอาดฟันเป็นกิจวัตรที่ทำได้ง่ายขึ้น เครื่องมือประเภทนี้ได้รับความนิยมในหมู่ชนชั้นสูงก่อน จากนั้นจึงค่อยๆ แพร่ลงสู่ประชาชนทั่วไป เมื่อเทคโนโลยีการผลิตดีขึ้นและมีต้นทุนที่ถูกลง การมาของแปรงสีฟันรูปแบบต้นแบบนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เพราะเป็นครั้งแรกที่มนุษย์มีเครื่องมือที่ออกแบบเฉพาะกิจเพื่อดูแลฟันอย่างชัดเจน นอกจากแปรงสีฟันแล้ว ความคิดเกี่ยวกับยาสีฟันในรูปแบบที่คล้ายกับปัจจุบันก็เริ่มก่อตัวขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน มนุษย์เริ่มผสมผงถูฟันกับน้ำมัน หรือสารให้กลิ่นบางอย่างเพื่อให้ใช้ง่ายกว่าเดิม การผสมผงแร่ละเอียดกับสมุนไพร จึงกลายเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดฟันที่เริ่มถูกบรรจุขายในภาชนะเล็กๆ ความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นควบคู่กับความรู้ด้านเคมีและเภสัชศาสตร์ ที่เริ่มพัฒนาทำให้สูตรยาสีฟันมีความหลากหลายขึ้น และเน้นคุณสมบัติด้านการฆ่าเชื้อ หรือทำให้ลมหายใจสดชื่นมากขึ้น
ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่เพียงตอบโจทย์การทำความสะอาด แต่ยังสะท้อนค่านิยมใหม่ของสังคมที่เห็นว่า การดูแลฟันเป็นส่วนหนึ่งของความสุภาพ และภาพลักษณ์ส่วนบุคคล ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า การวิจัยด้านแบคทีเรียเริ่มก้าวหน้า ทำให้สาเหตุของฟันผุและโรคเหงือกถูกอธิบายอย่างเป็นระบบมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์เริ่มเข้าใจว่า คราบจุลินทรีย์และกรดจากการย่อยอาหารโดยแบคทีเรีย คือปัจจัยสำคัญที่ทำลายชั้นเคลือบฟัน ความเข้าใจใหม่นี้ช่วยผลักดันให้เกิดการรณรงค์ด้านสุขอนามัยช่องปากอย่างจริงจัง ทั้งในโรงเรียนและสถาบันทางการแพทย์ ผู้คนเริ่มถูกสอนว่าการแปรงฟันเป็นกิจกรรมที่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับ ไม่ใช่เพียงการปฏิบัติตามประเพณีอย่างยุคก่อน ความก้าวหน้าเหล่านี้ยังเชื่อมโยงกับการพัฒนาเครื่องมือทันตกรรม เช่นเครื่องขูดหินปูนที่เริ่มใช้อย่างแพร่หลาย รวมถึงการตรวจรักษาโรคฟันที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การมีแพทย์เฉพาะทางด้านฟันในยุคนี้ทำให้การดูแลฟันถูกยกระดับเป็นวิชาชีพที่ต้องมีความรู้เฉพาะทาง และทำให้ผู้คนเห็นความสำคัญของการป้องกันปัญหา แทนการรักษาเพียงอย่างเดียว ในเวลาเดียวกัน วัฒนธรรมการดูแลฟันก็แพร่กระจายไปทั่วโลกผ่านการค้า การล่าอาณานิคม และการแลกเปลี่ยนทางวิทยาศาสตร์ วิธีคิดแบบตะวันตกผสมเข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่นการใช้สมุนไพรหรือกิ่งไม้เคี้ยวยางยังคงมีบทบาทในหลายภูมิภาค แต่ก็ถูกปรับให้เข้ากับความรู้ใหม่เกี่ยวกับแบคทีเรียและการป้องกันฟันผุ การหลอมรวมความรู้ทั้งเก่าและใหม่นี้ทำให้รูปแบบการดูแลฟันของมนุษย์ยิ่งมีความหลากหลาย และมีเหตุผลรองรับมากขึ้น ภาพรวมทั้งหมดของยุคนี้ คือช่วงเวลาที่การดูแลฟันเปลี่ยนจากวิธีการดั้งเดิม ไปสู่รูปแบบที่มีหลักฐานวิทยาศาสตร์รองรับมากขึ้น ความคิดเรื่องการแปรงฟันไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเพียงนิสัยที่ดีต่อสุขภาพ แต่ถูกยกระดับเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของการดูแลร่างกาย ที่มีความสำคัญระดับสาธารณสุข ซึ่งจะเป็นกลาแนวทางพื้นฐานของโลกใหม่ในเวลาต่อมา
เมื่อมาถึงยุคปัจจุบัน ความเข้าใจเรื่องการดูแลสุขภาพช่องปากได้พัฒนาไปจนถึงจุดที่มีงานวิจัยรองรับเกือบทุกขั้นตอน ตั้งแต่ชนิดของแปรงสีฟัน รูปแบบขนแปรง ความถี่ในการแปรง ไปจนถึงคุณสมบัติของยาสีฟันที่ช่วยป้องกันฟันผุ และเสริมความแข็งแรงของเคลือบฟัน แต่มูลเหตุทั้งหมดของความรู้เหล่านี้ยังคงผูกโยงอยู่กับแก่นสำคัญที่มนุษย์สังเกตพบตั้งแต่ยุคโบราณ นั่นคือความเชื่อมโยงระหว่างเศษอาหาร คราบสกปรก และอาการเจ็บปวดในช่องปาก ความเจ็บปวดที่บรรพบุรุษต้องเผชิญโดยไม่มีเครื่องมือแพทย์คอยช่วยทำให้พวกเขาเริ่มทดลองเคี้ยวกิ่งไม้ ใช้เถ้าถ่าน ใช้สมุนไพร และพัฒนาวิธีการต่างๆ ขึ้นทีละน้อย เพื่อป้องกันปัญหาที่ค่อยๆ รบกวนชีวิตประจำวัน
ความพยายามเหล่านี้สะสมเป็นองค์ความรู้ที่ส่งต่อกันมายาวนานหลายพันปี จนกลายเป็นพื้นฐานของการแปรงฟันในโลกสมัยใหม่ วันนี้ผู้คนต่างมีเครื่องมือครบมือ ไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟันที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ยาสีฟันที่พัฒนาจากหลักการทางเคมี หรือการตรวจสุขภาพฟันที่สามารถป้องกันปัญหาก่อนจะเกิดขึ้นจริง แต่คำถามที่น่าสนใจคือ เหตุใดในยุคที่ความรู้ครบถ้วนแล้ว บางคนยังละเลยการดูแลฟัน และปล่อยให้ปัญหาง่ายๆ กลายเป็นโรคร้ายแรงที่ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้น ความจริงแล้ว ความรู้มีอยู่ทั่วโลก แต่การนำความรู้ไปใช้ต่างหาก คือหัวใจสำคัญที่บรรพบุรุษของเราทำให้เห็น ผ่านการทดลองนับครั้งไม่ถ้วน พวกเขาไม่มีแปรงสีฟัน ไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่พวกเขาลงมือทำ เพราะรู้ว่าถ้าไม่ดูแลตัวเอง ความเจ็บปวดจะกลับมาหาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่ประวัติศาสตร์สอนเราคือ สุขภาพฟันไม่ได้ดีขึ้นเพราะเครื่องมือราคาแพง แต่ดีขึ้นเพราะความสม่ำเสมอและความเข้าใจในสาเหตุของปัญหา มนุษย์โบราณอาจไม่มีความรู้เรื่องแบคทีเรีย แต่พวกเขารู้ว่าการปล่อยเศษอาหารติดฟันทำให้เกิดปัญหา พวกเขาเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ส่วนพวกเราในยุคใหม่มีทั้งความรู้ เครื่องมือ และการเข้าถึงข้อมูลอย่างไม่จำกัด สิ่งที่เหลืออยู่จึงเป็นเพียงการลงมือทำตามความรู้ที่มีอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อให้สุขภาพฟันของเราไม่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวด เช่นเดียวกับที่คนในอดีตเคยประสบ ท้ายที่สุด เรื่องราวยาวไกลของการดูแลฟันตั้งแต่กิ่งไม้เคี้ยวในยุคหิน จนถึงแปรงสีฟันทันสมัยในปัจจุบัน ไม่ได้เป็นเพียงประวัติศาสตร์ของเครื่องมือ แต่เป็นประวัติศาสตร์ของความพยายามเอาชนะปัญหาเล็กๆ ที่อาจกลายเป็นใหญ่ได้เสมอ ถ้าเราไม่ใส่ใจ มันบอกเราว่าการดูแลตัวเองไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แค่ทำสิ่งง่ายๆ ให้ถูกต้องและสม่ำเสมอ ชีวิตก็จะเบาสบายขึ้นอย่างคาดไม่ถึง ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่รับฟังเรื่องราวจากช่องอยากบอกจังโว๊ยจนจบ หากชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ เพื่อให้พวกเรานำเรื่องราวน่าสนใจจากประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และความรู้รอบตัวมาเล่าต่อได้อีกในคลิปถัดไป แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้าที่อยากบอกเหลือเกินว่า ห้ามพลาดจริงๆ